น้องแนทมารับรางวัลหน่อยครับ
น้องแนทรับรางวัลครับสักครู่เดียวครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณบอสนะครับ
อันนี้คือของขวัญมอบให้กับศิลปินของเรา
ขอบคุณบอสป๋องด้วยนะครับและทีมงานนะครับ
รู้สึกประทับใจมากๆเลยครับ
บอสป๋องมากครับ
ทำไม
ปรบมือให้กับทางมิสซินวาวสักครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับ ส่งเสียงกรี๊ดให้กับมิสซินวาวดังๆครับผม
เรียบร้อยขอบคุณครับ ส่งปล่อยเสียง เปิดไมค์น้องนุ่นด้วยครับ เพิ่มเสียงไมค์น้องนุ่นด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอพี่ชายรับรางวัลให้เสร็จก่อนนะ
ได้จ้ะ
ขอบคุณนะครับ โอเคแล้วนะ รอนานไหม
ไม่นานหรอกเพคะ
คู่ฟันคู่บุญครับท่านผู้ชม
สวยจัง
ยังไม่ชินอีกเหรอ
ไม่ทัน
อย่าหวานมาก
อยากเสนอใจ พี่มารักกฤษดา มาอยู่บ้านบารมี
กินก่อน
ที่รักเธอ เต็มที่ แม่คนดีเชื่อมา
รับรางวัลด้วยค่ะ
โอ้ย น้องอิงคานมาแล้วขอบคุณครับ ลูกสาว ขอบคุณนะครับ
มากมาย
ชีวัน
โอ้ ลูกสาว
โอ้ แม่ควัน ชี รักเธอคนนี้ จะไม่มีไว้ วัน รักเพื่อโอนมาสร้างบุญ ร่วมกัน ผูกใจ ส พันรักไม่มีวัน ในนี้
ปรารถนา เพียงพี่ จะรักเธอเท่า ฟ้า ขออยู่บ้านมารมี เราทั้งสองน้องพี่ รักกัน แบบนี้ นาน
พบกับคู่สร้างคู่สมไปแล้ว เราพบกับคู่สร้างคู่สืบค่ะ คุณป้อแป้และคุณสีฟ้ามา
ป้อแป้สิทธิ์เจ้าแม่ฉายไลครับท่านผู้ชม
ขอบคุณนะคะ
ทำไมพี่ออกทำไมรีบให้พี่แท้
อยากจะรักจะรักแต่เธอ ไม่ใช่คำเพ้อเจ้อ
กฤษดารับรางวัล
อยากเสนอใจพี่
ใจเย็นใจเย็นค่ะ
มา รักกฤษดา
ขอบคุณพี่สาว
มาอยู่บ้านมารมี ที่รักเธอเต็มที่ แม่คนดีเชื่อมา ขอบคุณครับ
ขอบคุณเด้อ
อยากร่วมเรียนเคียงคู่ กลัวเจ้าชู้ เชื่อไม่ได้ หากพี่ได้ใจจริง ไม่ทอดทิ้งให้ อาย งั้นก็ลองดูได้
ไปเอามาจากไหนนี่
หากหมา ย รักกัน
ดวงชีวัน
ขอบคุณนะคะ
โอ้ แม่ควันชี รักเธอคนนี้ จะไม่มีไว้
ขอบคุณนะจ๊ะ
วัน รักเพื่อกูลมาสร้างบุญ รวม
เดี๋ยวฉันนั่งรอตรงนี้แหละ
กัน ผูกใจ สัมพันธ์รักไม่มีวัน นายนี้
ไม่เป็นไรแม่ใหญ่ นั่งรอตรงนี้แหละ จ๋าแม่ อุ้ย โอ้ยตกใจหมดพ่อใหญ่
ปรารถนา เพียงพี่ จะรักเธอเท่า
ตอนเนี้ย มันคุ้นๆเหมือนเงินฉัน
อยู่ บ้านบารมี เราทั้งสองน้องพี่ รักกัน แบบนี้ นะ
ขออีกครั้งกับเสียงตบมือและกำลังใจความรักทั้งสองนี้ค่ะ
แม่ให้ฉันลงไปข้างล่างเขามาเล่นกรุงเทพเขาไม่ให้ ลงไปดอกไม่ใหญ่ โอนเข้าบัญชีใช่ปะ
เดี๋ยวคุณป้าแป้คะ
ตามแม่
หน้าอย่างคุณยังมีเลขบัญชีด้วยเหรอคะ
แม่เห็นอย่างนี้ฉันมี3บัญชีเลย
บัญชีอะไรมั่งคะ
โอ้ เพชรอาฉันต้องลงจริงๆแม่เพราะฉันเป็นหนี้เขาเป็นล้าน ล้านละกกล้านละกะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจทุกท่านนะคะ
ขอบคุณแม่เด้อจ้า มาทั่ว
ช่วยกันให้เยอะๆนะคะเพราะคืนนี้ดาวตลกป้อแป้มารับเชิญไม่มีค่าตัวนะคะ
ทำไมเริ่มไม่ถูกก็แม่หัวหนาเลยเด้อ ขอบคุณแม่จ๋า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ สำหรับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ไม่ต้องตื่นเต้นแม่ไม่
โอ้
โอ้ขอบคุณครับทำไมพระเอกดูทั่วคนถ่ายมีแต่งามงามฉันถ่ายมีแต่งมงม
ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณแม่เด้อ นะ
อืม
ขอให้รวยเด้อเนี่ย คนไหนรู้ว่าไม่ให้ไปนั่งข้างหลังเด้อ ขอบคุณครับ
ไปแล้ว
พี่ไอ้ดอกกุหลาบกี่ดอกเหมาหมดเลยเก็บเงินก็ยายคนนี้
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ดาวตลกป้อแป้นะครับพร้อมด้วยดาวตลกฝ่ายหญิงครับสีฟ้าลูกโสธร
ฉันหนีมาจากโคราชเขาให้ฉันลงฉันมาอยู่กรุงเทพเขา
ขอบคุณครับ
ว่าเล่นแล้วโอน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอ้ขอบคุณแม่เด้อ
ขอบคุณแม่มาลาด้วยนะครับ แล้วก็พี่ทีมนะครับ
จ้ะขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ดู ยิ่งมาก็ยิ่งลึก ขอบคุณแม่จ๋า
ลูกสาวขอบคุณค่ะ
แม่มีโทรศัพท์ถ่ายฉันจะปั๊บ
ขอบคุณมากนะคะ
ถ่ายให้ผัวหึงอะแม่เคย เอาแกก็จะอะไร ขอบคุณเด้อโอ้ มากันนนบุรีกูเชิงทิมเลย โอ้ขอบคุณครับจ้าถ่ายเลยจ้า ขอบคุณโอ้มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา โอ้แม่ฉันว่ารวมกันทีเดียวแล้วให้ทีเดียวเถอะ โอ้ขอบคุณเด้อ เหมือนมิสเตอร์บีนอ่ะ มันเหมือนตรงไหนนะ ขอบคุณแม่ขอให้แม่เรียนหนังสือเก่งๆเด้อ นี่นั่งโต๊ะนี่200ใช่ไหมโต๊ะละ200ฉันรู้ฉันเอาแม่ฉันมาฉันเอารถคนพิการวัดมานั่ง แม่นั่งฟรีโอ้ขอบคุณแม่จ๋าโอ้ เฮ้ยไอ้ข้างหลังไม่ต้องเล่นแล้วกูรับอย่างเดียว เชิงเข้าท่า
เอามาเผื่อบ้างนะตาป้อ
นะ ขอบคุณแม่เด้อพอแล้วแม่พอแล้วเพราะว่ามันครบค่าหวยฉันแล้ว มัน
ตาป้อเอาไงอ่ะ
อะไรจ๊ะ
เขาบอกให้ผมเกี่ยวกันใหม่
พี่น้องอยากดูพระเอกเกี้ยวใหม่เสียงหน่อยแล้ว เดี๋ยวพระเอกเกี้ยวไปเดี๋ยวฉันรับรางวัลแทนดิ ขอบคุณแม่แม่อาตานี่ขอรับแต่แบงค์ลอยได้แบงค์ 20
ในช่วงนี้จะให้ป้อแป้รับรางวัลไปก่อนนะครับ ชมฉากหวานๆอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
เธอ อยากจะรักจะรักจะเธอ ไม่ใช่คำเพ้อเจ้อ อยากเสนอใจพี่มารักกฤษณา มาอยู่บ้านบารมี พี่รักเธอ เต็มที่ แม่คนดีเชื่อมา
เราเชิงคือ
คุณเจ้าของกำลังใจครับ
ยืนนิ่งจนเขินกันหมดแล้วเนี่ย หากพี่มั่นใจจริง ไม่ทอดทิ้งให้ อาย งั้นลองดูได้ จากที่หมาย
ดวงชีวัน โอ้
นั่งตักหน่อย
แม่ควันชีวี รักเธอคนนี้ จะไม่มีไว้ วัน
วินสุดๆครับ
รักเกื้อกูลมาสร้างบุญ ร่วมกันผูกใจ สัมพันธ์รักไม่มีวัน นายนี้
ไหวนะ
อยากดู
แม้นึกว่าจะไม่ขึ้นมาซะแล้ว
สงสัยกูต้องย้ายคณะจริงๆแล้ว เอา แกอยู่เฉยๆดูเดี๋ยวมันเป็นลาง
เรา ทั้งสองน้องพี่ รักกัน แบบนี้
ขอเสียงอีกสักครั้งเถอะครับ ชื่นใจครับคู่ขวัญคู่บุญ
เดี๋ยวเลยอ่ะ
ตะป้อ
ถามจริงๆเมื่อกี้นางเอกเอาคางเป็นไงเลย
เกือบเคิร์ม ว่าแต่ พูดกันก็พูดกันแต่เรานะ
ครับพี่
มาเล่นอยู่กรุงเทพแล้วอ่ะ คือว่า ไปเขียนใบลาออกที่คณะเก่ามาอยู่กับฉันไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ผมไม่
ไหนใครอยากให้ตาป้อมาอยู่ประจำกับผมขอเสียงปรบมือหน่อย
ดังๆเลยครับดังๆเลยครับ
บอกว่า
จะได้ตัดสินใจง่ายๆครับผม
แกไม่ต้องกลัวหรอก
ออกเลยออกเลย
อ้าว
มาอยู่ที่นี่เดี๋ยวหาเมียอยู่เป็นเพื่อนให้คนหนึ่ง
ว่า
จริงไหมล่ะนุ เชิงคือ ขอบคุณด้วยพวกเรานี่น้องนุ่นก็ไปไหว้หลวงพ่อมาแล้วพี่นุก็ไปไหว้แล้วเห็นไหมบารมีหลวงพ่อทำให้พวกฉันได้รางวัลเยอะผมไปกราบหลวงพ่อมา
ไปกลับว่าไงคะ
บอกว่าหลวงพ่อเจ้าว่า
จ้ะ
หลวงพ่อขอพระเก่าๆแก่ๆสักองค์เถอะ
อ้าวหลวงพ่อว่าไง
หลวงพ่อบอกไปเอาถั่วนอนไออยู่ในกุฏินั่นน่ะ ว่านั่นมันผ้าป่วยเลยหลวงพ่อ นี่มาดูลิเกหรือมารับยา
เมื่อกี้จบไปแล้วคู่ขวัญนะครับเดี๋ยวตอนนี้มาชมกับคู่พิสดารบ้างนะครับ
อ๋อ ป้าป้าอ้าวเฮ้ยเรียกกูป้าป้า
ไม่ช้า
ที่ผายแล้วกูไปได้แม่เขาตอนไหนเนี่ย อ๋อนู่นป้าอยู่นู่น ว่าอีนางมึงก็ไม่รู้คนไหนป้าคนไหนมา
เขาลูกใครรู้ไหมล่ะ
อ๋อ ป้าป้า ไม่ใช่มันถามหาพ่อมันอีก ป้าป้ามาหานางน้อยหน่อย นางน้อยรู้แล้วแหละลิเกชาย้อนมึงอีนาง นาง พี่ชื่อปอ
พี่ชื่ออะไรนะจ๊ะ
พี่ชื่อปอ
พ่อแม่เหรอ
ใช่นางชื่ออะไร
ชื่อคล้องกับพี่แหละ
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อปวกเปียกค่ะ
ทำไมมันเปียกขนาดนั้น นาง
จ๋า
พี่ว่าพี่จะไปสู่ขอนางเลยเนี่ย
โอ้โหตัวนิดเดียวนะครับแต่แรงเยอะเหลือเกิน
นาง อาสู่ขอเซ็ตพี่ว่าจะเอาลูกสองคนเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเปลี่ยนตัวเธอให้ปะ มึงไม่ต้องพักเลยตังกูเดี๋ยวกูจกของกูเอง อีหานี่ยัดสลึกเลย ฮะ เนี่ยพอลานคาไทยก็จะอ้วก ช่วงนมมดอายุ
นี่ ตะป้อจะเกี่ยวไหม
ผมต้องเกี่ยวด้วยเหรอครับ
มีไหมอ่ะ
เขาขอมาครับทางด้านเขาขอมาครับ
ฮะ เนี่ย
เกี่ยวสักหน่อย
จัดไปครับผม
เพลงอะไรคะพี่พ่อแม่
โอ้นวลละออมาแล้วกันนะ
น้องปกเปียกร้องได้หมด
เขาอยากดูแบบพิสดารครับ
แล้วดูใครให้แหวนกูพระเอกให้แป้งแดงกู20เขียวเขียวปัด ตา
จ้า
ขอเพลงโอ้นวลละออหน่อยครับผม
ขออนุญาตแขน
โอ้นวลละออน้องจะยังอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน โอ้ยอีชิบหาย แล้วไม่รู้เลยตังใครเป็นตัง กูดูก่อน ตังมึงหาอะไรดอมปอแป้ มึงอ่านเด้อดอมปอแป้ รักใครเขียนพ่อกับแม่ มันคนเฒ่ามันไม่รู้ตามันลาย ตังมึงเหรอ ร้องดีๆที่ผาย
ต้องร้องเลยเหรอคะ
โอ้นวลละออน้องอยากจะอายไปทำไมหันมาไกลๆดูที่จะอายไปไหนกัน เอาไปกูจ้างละลองเถอะ อีที่ผายไอ้ลองก็สารตะปูไปมึงไป มันลองไม่เข้ากันจริงๆครับหัวหน้า คือว่านะ เดี๋ยว อยากรู้ไหมถ้าอยู่กับพี่จะเป็นยังไง
เป็นยังไงคะ
อนาคตของเรานะถ้าอยู่กับพี่ มึงลองหลับตาดู นั่นแหละคืออนาคตของเรา
ไม่เห็นอะไรเลยนะ
อีห่าอนาคตมืดตึ๊บ
แต่ยังไงก็รักพ่อแม่นะคะ
จริงไหมน่ะ
จ้ะ
มึงทิ้งกับผัวมึง
เฮ้ย
เดี๋ยวกูทิ้งกับเมียกู
เดี๋ยว
เพราะว่าอีที่ผายอยู่ต่อไปคงไม่มีแรงทำอะไรให้กูหรอก
งั้นยายเตือนมากระซากไข่กูไม่เอาเด้อ
นี่ยายเตือนอยู่นี่แล้วเขาก็พิษคนหาว่าแกเมียฉัน
นี่สรุปแกรักกันจริงไหมเนี่ย รักกันจริงนะ
ไหนอ๋อนี่ถุงเงินผม
ของฉัน
ตาลายหมดแล้ว
แม่
โอ้ยรางวัลเยอะเว้ย
เนี่ยเล่น มาเล่นกรุงเทพก็ได้รางวัลเยอะแบบนี้นะ
โอ้ยเติมน้ำมันมาตั้ง1,500ค่าทางด่วนอีก1,000
แล้ว
กูไปวนยังไงลงจะวิภาวดีรังสิต
รู้หรือเปล่าว่าวันนี้ไม่ได้จ่ายค่าตัวเลย งานช่วยทั้งนั้นเลยนะป้อ
ไม่เป็นไรหรอกกูคุ้มแล้วแหละ
เจ้าพี่
อินทรานี ทุกวันนี้ สี่ห้องหัวใจ
อะไรเนี่ยกับป้าเป็นอะไร
ให้มันหมากับชีวิตกูได้ป่ะ มึงดูเขาเนี่ยติดมามึงดูมึงก็กูขลอกแกแหลมมึงละ มันเป็นสง
เขายาวเป็นหางเป้าเลยนะ
ชีวิตของเราทั้งสองคน อยู่เคียงข้างกันมาเป็นเวลานาน บัดนี้ถึงเวลาแล้ว
เป็นอะไร
ที่เทพมัสวิน จะต้องเดินทาง กลับสู่พื้นแผ่นดินไปหาเสด็จพ่อและเสด็จแม่แต่เจ้าจะหวั่นใจไปเลยนะ
ฝังเลยวันนี้
ถึงตัวเราจะจากห่างไกล แต่ใจ จะไม่เคยห่างกันนะ
พี่มัสวิน ไม่ว่าวันเวลาจะนานแค่ไหน ฉันอินทิรา ก็รอพี่ได้ รอสักวันหนึ่งให้เราทั้งสองคน ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จะถือโอกาส บอกกับเจ้าพี่เรื่องของเราทั้งสองคนด้วยนะ
ก่อนเราจะจากกันวันนี้ พี่มีหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่าง อยากเป็นของแทนใจ มอบไว้ให้เจ้าติดตัว อยากที่คิดถึงพี่ ให้มองแหวนวงนี้นะ สัญญา จะรักแต่อินทิราเพียงคนเดียว ตลอดชีวิตของพี่มัสวิน
มัสวินได้สวมแหวนรักให้กับอินทิรา เพื่อเป็นพยานรัก
รักษาพระภรรยาด้วย
และแหวนวงนี้จะเป็นที่มาในท้องเรื่องครับ
แล้วเจอกันนะ
นางพี่ไม่มีอะไรฝากนางเอาไปดูแลตัวเองเด้อ
แหวนวงนี้
ใส่ให้หมด
เป็นแหวนที่สำคัญในท้องเรื่องนี้ครับท่านผู้ชม มัสวินได้ลาคนรักอินทิรา กลับสู่แผ่นดินมาตุภูมิ ชมกันให้จบในท้องเรื่องครับตามรักคืนใจ และย้อนกล่าวมาทางด้านราช